โอเคครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งตัว backend นี่นะครับ เราจะได้มีตัวเขาเรียกว่าข้อมูลนะครับ แล้วก็ service ให้เจ้าตัว Next.js เอาไว้เรียกใช้ ซึ่งอันนี้ผมจะให้ก๊อปเลยนะครับ ผมไม่ได้โฟกัสที่ backend นะครับ ก็ backend เนี่ยผมจะใช้โค้ด Node.js ง่ายๆนะครับ ฐานข้อมูลก็จะเป็น SQLite ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถจะก๊อปมาได้เลยนะครับ ซึ่งตัวต้นแบบผมเนี่ยนะครับเวลาก๊อปมันเนี่ยมันอาจจะมีโฟลเดอร์ node module อยู่นะครับ มันอาจจะทำให้เวลาก๊อปใช้เวลานาน ก็แนะนำว่าให้ทำการลบโฟลเดอร์ node module ทิ้งไปก่อน แล้วค่อยก๊อปนะครับ โปรเจกต์ต้นแบบนะครับ มาใส่ของเรา ข้างนอกนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ควรอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกับ next หรอก มันควรจะไปไว้ในโฟลเดอร์อื่นนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าใช้สอนถ้าเกิดไปไว้ไกลๆเดี๋ยวมันจะงงสวิตช์ไปสวิตช์มาผมเลยทิ้งไว้ในนี้นะครับ อันนี้พอเราก๊อปมาใส่ปุ๊บเนี่ยเราจะรันมันเนี่ยเราก็ต้องทำการเปิดอีก section หนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ cd เข้าไปในโฟลเดอร์ server ต่อมาแล้วก็จะรัน นะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง yarn นะครับ แล้วก็ start ได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราลบโฟลเดอร์ node module ทิ้งไปเนี่ย ถ้าเกิดเรารันเนี่ยมันก็จะ error นะครับ เพราะมันหา node module ไม่เจอ เราต้องทำการ restore มันด้วยคำสั่งชื่อว่า yarn นะครับ เพื่อมันทำการไป re-download package อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามที่ระบุไว้ในไฟล์นี้นะครับตัว package.json นะครับ ก็พอ restore เสร็จปุ๊บ ค่อยทำการ yarn start ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะรันมาได้นะครับ ซึ่งฐานข้อมูลนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าตัว database ที่เป็น ที่มันจะทำการเขาเรียกว่า <coughs> เรียกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบบางทีแบบคุณไปทำอะไรผิดพลาด หรือ เพิ่มนู่นเพิ่มนี่หรือพลาดไปเนี่ย ผมก็จะมีตัวที่ชื่อว่าตัว bk เป็นตัว original ตัว backup เอาไว้นะผมก็สามารถจะลบตัวนี้ทิ้ง แล้วก็ก๊อปตัวนี้มาวาง แล้วก็rename ให้เป็นชื่อนี้ได้นะครับคือพูดง่ายๆมีตัว original ทิ้งเอาไว้ วิธีการทดสอบนะครับว่ารันได้จริงไหมนะครับ ก็ตรงนี้ไม่ควรจะมี error แล้วก็มีคำว่า backend is running นะครับ 8085 ส่วนว่าเวลาจะ test ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะสอน test นะครับ จริงๆผมจะมีไฟล์ที่เป็นตัว postman นะครับ เราสามารถเปิดตัวเนี้ยบน postman เพื่อใช้ในการยิง test ได้เลยนะครับ แต่ว่า ผมจะสอนตัวง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นตัว วิธีการใช้ ไฟล์สคริปต์พวกนี้นะครับ เราสามารถทำการยิง test ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องลง extension ตัวหนึ่งนะครับ extension ตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่าเจ้าตัว REST นะครับ REST client จะไม่ผิดนะครับ REST client ต้องลง extension ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ถึงจะ test ได้ ส่วนว่า test ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากัน ในคลิปนี้ก็ลง extension เนี่ยรอไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ